ปศุสัตว์สงขลาระดมฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับวัวของเกษตรกรค่ะหลังจากที่ถูกสุนัขจรจัดนั้นกัดแล้วก็ป่วยด้วยโรคพิษสุนัขบ้าตายแล้ว1ตัวนะคะแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะยืนยันสาเหตุการตายได้อีกเกือบ10ตัวค่ะ เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์จังหวัดสงขลาร่วมกับปศุสัตว์อำเภอหาดใหญ่ปูพรมฉีดวัคซีนให้กับสุนัขแล้วก็วัวของเกษตรกรในพื้นที่ตำบลน้ำน้อยอำเภอหาดใหญ่หลังพบว่าวัวตายไปแล้ว8ตัวค่ะในจำนวนนี้นะคะก็ได้นำหัววัวไปตรวจทางห้องปฏิบัติการยืนยันผลติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้า1ตัวส่วนอีก7ตัวนั้นเกษตรกรได้ทำการฝังพร้อมกับฆ่าเชื้อโดยไม่ได้ผ่านการตรวจหาเชื้อค่ะก็ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะยืนยันสาเหตุการตายของวัวได้ โดยเจ้าหน้าที่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าทั้งสุนัขและวัวรวมกันแล้วเกือบ400ตัวพร้อมให้เกษตรกรนั้นเฝ้าติดตามสังเกตอาการของสัตว์เลี้ยงอย่างใกล้ชิดค่ะ
ตัวที่ เราส่งหัวตรวจก็เนื่องจากว่าพบมีอาการนะครับมีอาการ น้ำลายฟูมปากแล้วก็ไล่ทอ ตัวนั้นเราก็ ใช้วิธีการ ทำลายแล้วก็ส่งหัวตรวจซึ่งก็ปรากฏว่า พบเป็นพิษสุนัขบ้านะครับ ทีนี้ในวันนี้เราก็ได้ให้ทางปศุสัตว์อำเภอและทีมงานนะครับ ลงมา ฉีดวัคซีนในส่วนของเจ้าของวัวที่มีอยู่ทั้งหมด
ทางนี้เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์แจ้งเตือนว่าระยะนี้นะคะหากเกษตรกรพบว่าวัวมีอาการป่วยผิดปกติมีน้ำลายยืดกระวนกระวายและดุร้ายให้แจ้งเจ้าหน้าที่โดยด่วนเลยนะคะแล้วก็ให้สังเกตอาการโดยหากพบว่าวัวตายก็ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปตรวจสอบและห้ามไม่ให้มีการชำแหละวัวเพื่อเป็นการควบคุมเชื้อค่ะแล้วก็ตรวจหาสาเหตุการตายของวัวเพื่อที่จะได้ควบคุมโรคได้อย่างรวดเร็วค่ะ